พระเกณฑ์จันทร์พระศรีรัตนตรัยเจ้านั้นท่านจงมาเป็นสักขีพยานให้ข้าพเจ้าจะกระทำการพิธีเอาพลนาคขึ้นหลังช้าง ไปบวชเป็นพระภิกษุในวันนี้ให้เป็นสุขสวัสดีมีชัยมงคลพุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิไอ้หนุกร้อยอ่ะไอ้นั่นพอนั่งหน้าขวา หญิงซ้ายชายขวา อ่าอ่า จิตาปาริตังบนันตุสักขีกาเมัจารุเปคิริสิกรตเท
คร บสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ
ดาลิเควิมาเนติเอรเทจคามเอ
อิสระ เอฟซี นะครับ วันนี้ก็พามาชม
ตรุวนะคะเนเคหะปทุมิเคเตภูมาจยันตุ
พิธีขึ้นหลังช้างไปบวชนะครับของ
เทวาชละทละวิสเมยะคะคันทปนาคาติทันตาสันติกยังมณิวรวจนัง
งานบวช นาคบนหลังช้างของชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้พ่อนาคก็กำลังทำพิธี
สาธโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโลอายัมทันตา
ขอขึ้น หลังช้างนะครับ เพื่อไปบวชเนาะตามประเพณี
ธัมมสกาโลอายัมทันตาธัมมสวนกาโล
โบราณของ ชาวไทยเชื้อสายเขมรนะครับ
อายัมปะทันตานะโมนมัสการเมหังกจะไหว้พระปารมิสวนผู้เป็นเจ้าเธอเสด็จลงมาทั้งบนฟ้าและแผ่นดินทั้งแม่น้ำหาสมุทรและสายสิญทั้งพระอินทร์พระพรหมพระยมประการพระจิตโลกบาลทั้งสี่พระฤาษีนรอด
นี่ก็อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เนาะ นี่ครับวันนี้ก็ช้างสามตัวนะครับ
ยอดพระบิดกกันไตรพระสูตรพระวินัยพระไตรสรณคม
แต่ละเชือกก็วาดลวดลายมาอย่างสวยงามนะครับ
ทั้งพระพอหมอเอกพุทธคณีเนตรพุทธคณีนายพระนารายณ์พระกำจายธีรพระโมคคัลลาพระสารีกบุตรพุทธธรรมความดีพระมหาโพธิ พระเกณฑ์จันทร์พระศรีรัตนตรัยเจ้านั้นท่านจงมาเป็นสักขีพยานให้ข้าพเจ้าจะกระทำการพิธีเอาพลนาคขึ้นหลังช้าง ไปบวชเป็นพระภิกษุในวันนี้ให้เป็นสุขสวัสดีมีชัยมงคลพุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิ
ตอนนี้ก็กำลังทำพิธีขอขมาเนาะ
สังฆังประสิทธิมหาประสิทธิอุกาสรัตนะนังกโรมิ ตามตาเด้อ อ่า ปัญจมารีชเนนาโถ สัมโพธิมุตตมังสตุสัจจัง ปกาเสติสเปปราปลายันติ เอเตนะ สัจวัชชี โหนตุเต ชยมังคะลัง อิมัง หัตถิโย ภูสโล อธิฐามิอ่า ขณะเราเธอพูดก็โยจึงกันเจียนเลิงตรงไรเจ้าเด้ออันนี้ตากันเออเอาเลิงตรงกลางขึ้นตรงกลางเลย เออ
ครับ ตอนนี้นาคก็
เออ เริ่มตรงกลางเออ
กำลังขึ้นช้างแล้วนะครับ
เอาตาเอ้ยนี่เออ
เพื่อจะไปบวชนะ
เอา แม่คุยข้างนอก อ่ะอ่ะอ่ะประเด็นเออแม่คุยกันมุนเออหนุกร้อยอ่ะไอ้นั่งพอนั่งด้านขวา หญิงซ้ายชายขวา เออเออแม่ละมุนแม่เออ เออ เออเออคุยเออคุยพ่อนั่งด้านนี้เออนั่งด้านขวา หญิงซ้ายชายขวาเออ เออโอ้ยแม่นี่คน เออมึงเนี่ยคันตรงแม่แต่เออเนี่ยกันนี่เจ้า
នោះអាបងនេះគេ នោះតើទេបង នេះគេឲ្យ ប្រើ អាគៀត
เอา เอาเราเจ้าจับแบบนี้เออ
បងនេះគេប្រើគៀតហើយ
หน้าเจ้าเจ้าเราจะตุนโยบางเนี้ยได้ไงโมเราโน่
โอเคนะครับวันนี้ก็ พามาดูพิธีการ ขึ้นช้างนะครับของงานบวชนาคบนหลังช้างเนาะของชาวจังหวัดสุรินทร์อำเภอท่าตูมนะครับ ผมตอนนี้ครับคือบรรยากาศนะครับสำหรับวันนี้ก็ ITSARA FC ก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ITSARA FC นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ